สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นประจำวันที่ 22 กันยายน 2554 นะครับ เช่นเคยครับ เราไปดูที่ภาพรวมตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ ดัชนีหุ้นไทยปรับเพิ่มขึ้นมา 3.31 จุดนะครับ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 17,462 ล้านบาท ปิดไปที่ 1,029.59 จุดนะครับ สัดส่วนของนักลงทุนเมื่อวานนี้ที่เข้ามาซื้อขายหุ้นไทยนะครับ นักลงทุนสถาบันนั้นซื้อเข้ามา 608.35 ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์นั้นขายสุทธิออกไป 439 ล้านบาทนะครับ นักลงทุนต่างชาติกลับมาซื้อนะครับ ขออภัยนะครับ 292 ล้านบาท นักลงทุนทั่วไปนั้นขายสุทธิออกไป 461 ล้านบาทครับ ตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ ดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้ปรับลดลงไปแรงทีเดียวนะครับ 283.82 จุด หรือว่า 2.49% ครับ ปิดไปที่ 11,124 จุด NASDAQ เองก็ลดลงไป 52 จุด เช่นเดียวกับ S&P ที่ลดลงไป 35 จุดนะครับ นิกเกอิเช้านี้ก็เลยเปิดลบตามนะครับ ลบลงไป 98.14 จุด หรือ 1.12% ปิดไปที่ 8,643 จุดครับ ด้านราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าในเม็กซ์นะครับ ปิดไปที่ 85.92 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ลดลงไป 1 ดอลลาร์พอดีเลยนะครับ ค่าระวังเรือเองบวกขึ้นมาครับ ทะลุ 1,800 นะครับ บวกขึ้นมา 16 จุด ปิดไปที่ 1,811 จุดครับ โดยดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะครับ ที่ปรับลดลงอย่างหนักนะครับ ก็เป็นไป ปัจจัยลบนะครับ จากความผิดหวังของนักลงทุนหลังจากธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดได้แสดงความกังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีความเสี่ยงที่จะเผชิญกับภาวะขาลงครับ นอกจากนี้นักลงทุนยังมองว่ามาตรการ Operation Twist นะครับ หรือการอัดฉีดเงินเข้า 4 แสนล้านดอลลาร์นะครับ เข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลนั้น ที่เฟดประกาศใช้ไม่สามารถจะช่วยพยุงให้ภาวะเศรษฐกิจนั้นกลับมาฟื้นตัวได้นะครับ ส่วนราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าสหรัฐนะครับ ที่ปรับตัวลดลงไปก็ได้รับแรงกดดันจากการแข่งค่าของสกุลเงินดอลลาร์และความไม่เชื่อมั่นต่อภาวะเศรษฐกิจสหรัฐนั่นเองครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะครับได้รับเกียรติจากคุณธัญญาสุทวีปราโมชานนท์นะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ UOB Kay Hian นะครับบอกว่าแนวโน้มหุ้นไทยวันนี้มีโอกาสปรับตัวลดลงตามดัชนีดาวโจนส์นะครับที่ปรับตัวลดลงอย่างหนัก บอกว่าปัจจัยกดดันก็มาจากนโยบายการเงินของเฟดนะครับไม่ว่าจะเป็นการคงอัตราดอกเบี้ยที่ 0 ถึง 0.25% หรือการใช้มาตรการ Operation Twist นั้นไม่สามารถเรียกความเชื่อมั่นของนักลงทุนให้กลับมาได้นะครับส่วนปัจจัยในประเทศเองก็ยังไม่มีอะไรใหม่เข้ามาช่วยกระตุ้นการลงทุนในช่วงนี้ครับโดยกลยุทธ์การลงทุนนะครับคุณธัญญาบอกว่าแนะนำให้ซื้อหุ้นในกลุ่มปันผลนะครับหรือว่าหุ้นในกลุ่มที่ได้รับนโยบายปัจจัยบวก ขออภัยนะครับได้รับปัจจัยบวกจากนโยบายภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบ้านหรือกลุ่มยานยนต์นะครับประเมินแนวรับหุ้นไทยวันนี้ไว้ที่ 1,010 จุดแนวต้านอยู่ที่ 1,036 จุดครับและนี่คือทั้งหมดของจับกระแสหุ้นในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ